บทวิเคราะห์เชิงลึก ปรากฏการเสียชีวิตเฉียบพลันขณะหลับ ภัยเงียบที่คุกคามคนวัยหนุ่มสาว แรงสั่นสะเทือนจากการสูญเสียนักข่าวหนุ่ม ข่าวการเสียชีวิตของบุคลากรในแวดวงสื่อมวลชนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนและความตื่นตระหนกให้กับสังคมอย่างกว้างขวาง กรณีการจากไปอย่างกระทันหันของคุณณัฐวุฒิ ปงลังกาหรือน้องณัฐปง นักข่าวช่อง 8 ในวัยเพียง 35 ปีขณะนอนหลับ ได้จุดประกายคำถามที่สำคัญอย่างยิ่งต่อสาธารณชน นั่นคือ ทำไมคนแข็งแรงถึงเสียชีวิตได้ขณะนอนหลับ โดยไม่มีสัญญาณเตือน การสูญเสียในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเศร้าส่วนบุคคล แต่เป็นอุทาหรณ์ที่ชี้ให้เห็นถึงภัยเงียบทางการแพทย์ที่เรียกว่าภาวะเสียชีวิตเฉียบพลัน ที่ไม่คาดคิด หรือ Sudden Unexpected Death Syndrome หรือภาวะเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันและหลอดเลือดสมองเฉียบพลันขณะที่ร่างกายกำลังพักผ่อน ซึ่งเป็นภาวะที่มักถูกมองข้ามในการตรวจสุขภาพประจำปีทั่วไป บทวิเคราะห์เชิงลึกนี้จะนำเราไปทำความเข้าใจถึงกลไกทางวิทยาศาสตร์ สาเหตุทางการแพทย์ที่ซ่อนเร้น สัญญาณเตือนที่ต้องเฝ้าระวังและมาตรการคัดกรองที่จำเป็น เพื่อให้เราสามารถปกป้องตนเองและคนที่รักจากภัยเงียบที่คุกคามชีวิตคนวัยหนุ่มสาวที่ดูเหมือนแข็งแรงเหล่านี้ 1. ภาวะเสียชีวิตเฉียบพลันขณะหลับ ความเข้าใจในกลไกทางวิทยาศาสตร์ คำจำกัดความและการเกิดเหตุการณ์ ภาวะเสียชีวิตขณะนอนหลับหรือ Sudden Unexpected Death Syndrome คือการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในผู้ที่ดูแข็งแรงดี โดยไม่มีอาการนำที่ชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อบุคคลนั้นอยู่ในภาวะหลับสนิท ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนรอบข้างไม่มีทางรับรู้หรือให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที จากรายงานของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สาเหตุหลักของการเสียชีวิตเฉียบพลันในลักษณะนี้มักเกิดจากความผิดปกติที่รุนแรงและฉับพลันภายในร่างกาย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับระบบหัวใจและหลอดเลือดสมอง การเต้นผิดจังหวะของหัวใจห้องล่างอย่างรุนแรง แพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจได้อธิบายว่า สาเหตุที่พบบ่อยและอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์คือ ภาวะหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะแบบร้ายแรง หรือ Malignant Arrhythmia ซึ่งมักเกิดขึ้นในช่วงที่ร่างกายกำลังพักผ่อน โดยเฉพาะช่วงหลับลึก ในภาวะนี้หัวใจห้องล่างจะเต้นผิดจังหวะอย่างรวดเร็วไร้ประสิทธิภาพ ทำให้หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองและอวัยวะสำคัญต่างๆได้เพียงพอ ส่งผลให้หมดสติและเสียชีวิตภายในเวลาอันสั้น เจ้าของร่างกายจึงมักไม่มีโอกาสรู้ตัวหรือร้องขอความช่วยเหลือแม้แต่วินาทีเดียว 2. การจำแนกสาเหตุทางการแพทย์ กลุ่มที่ตรวจพบได้และกลุ่มพันธุกรรม เพื่อทำความเข้าใจภาวะเสียชีวิตขณะหลับอย่างลึกซึ้ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้จำแนกสาเหตุของความผิดปกติในการเต้นของหัวใจออกเป็น2กลุ่มหลัก ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งในแง่ของการตรวจคัดกรอง และการจัดการความเสี่ยง กลุ่มที่ตรวจพบสาเหตุทางกายภาพชัดเจน โรคโครงสร้างหัวใจ สาเหตุในกลุ่มนี้เป็นความผิดปกติของโครงสร้างหัวใจที่สามารถตรวจพบได้ผ่านการตรวจเฉพาะทาง แม้ว่าอาการอาจจะยังไม่ปรากฏอย่างชัดเจนก็ตาม สาเหตุหลักในกลุ่มนี้ได้แก่ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ Coronary Artery Disease ภาวะที่ไขมันและหินปูนสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดหัวใจ ทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่เพียงพอ อาจนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และหัวใจวายเฉียบพลันในที่สุด กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ Myocarditis มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรีย ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติ และเกิดภาวะเต้นผิดจังหวะรุนแรงได้ โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ Hypertrophic Cardiomyopathy หรือ HCM เป็นความผิดปกติแต่กำเนิดที่ทำให้ผนังกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวกว่าปกติ ทำให้การสูบฉีดเลือดมีปัญหา และเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตเฉียบพลันในกลุ่มคนอายุน้อย และนักกีฬา การที่โรคนี้มีมาตั้งแต่กำเนิดและอาจไม่แสดงอาการ ทำให้ผู้ป่วยไม่รู้ตัวและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตขณะหลับได้สูง กลุ่มที่ตรวจไม่พบสาเหตุทางโครงสร้างชัดเจน โรคระบบไฟฟ้าหัวใจขั้นปฐมภูมิ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความน่ากลัวเป็นพิเศษ เนื่องจากเมื่อทำการชันสูตรศพแล้ว อาจไม่พบความผิดปกติทางโครงสร้างของหัวใจหรือสมอง แต่ความผิดปกตินั้นอยู่ที่ระบบไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งเป็นปัญหาทางพันธุกรรม หรือความผิดปกติของช่องไอออน ในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ โรคทางพันธุกรรมและระบบไฟฟ้าหัวใจ โรคในกลุ่มนี้เช่น Brugada syndrome หรือ Long QT syndrome เป็นภาวะที่หัวใจมีความผิดปกติทางพันธุกรรมในการสร้างสัญญาณไฟฟ้า ทำให้เกิดการเต้นผิดจังหวะที่ร้ายแรงได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงพักผ่อนหรือขณะนอนหลับ ซึ่งการตรวจสุขภาพทั่วไป เช่นการเอ็กซเรย์ หรือการตรวจเลือดพื้นฐาน จะไม่สามารถวินิจฉัยโรคเหล่านี้ได้ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG หรือ ECG และการตรวจทางพันธุกรรมเท่านั้น ที่อาจช่วยคัดกรองได้ 3. สาเหตุที่ 2 ภาวะหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน นอกจากสาเหตุจากระบบหัวใจแล้ว ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ยังชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงจากระบบหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตขณะนอนหลับ โรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน Acute Stroke การเสียชีวิตขณะหลับยังอาจเกิดจากภาวะหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นเลือดในสมองแตก Hemorrhagic Stroke หรือเส้นเลือดในสมองตีบอุดตัน Ischemic Stroke ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในขณะที่ผู้ป่วยอยู่ในภาวะนอนหลับ เส้นเลือดในสมองแตกขณะหลับเป็นภาวะที่อันตรายอย่างยิ่ง เนื่องจากความดันโลหิตที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะหลับอาจกระตุ้นให้เส้นเลือดที่อ่อนแอหรือโป่งพองอยู่แล้วเกิดการปริแตก เลือดที่ไหลซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อสมองอย่างรุนแรงจะทำให้สมองเสียหายอย่างรวดเร็วและนำไปสู่การเสียชีวิตผู้ป่วยจะเสียชีวิตขณะที่ยังอยู่ในภาวะหลับลึก ความเข้าใจผิดของคนรอบข้างในกรณีนี้ผู้ที่อยู่รอบข้างมักจะเข้าใจว่าบุคคลนั้นเพียงแค่นอนหลับลึกหรือนอนหลับธรรมดาเนื่องจากไม่มีอาการภายนอกที่บ่งชี้ชัดเจนเหมือนกับการเกิดโรคขณะตื่น ทำให้ขาดโอกาสในการนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนซึ่งความล่าช้าเพียงไม่กี่นาทีก็หมายถึงชีวิต 4. สัญญาณเตือนที่ต้องเฝ้าระวังเสียงจากร่างกายที่ไม่ควรละเลย แม้ว่าภาวะเสียชีวิตเฉียบพลันจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดแต่แพทย์ได้ย้ำเตือนว่าในหลายกรณีร่างกายอาจเคยส่งสัญญาณเตือน warning sign ออกมาแล้วเพียงแต่ถูกละเลยหรือตีความผิดว่าเป็นอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานสัญญาณเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการวินิจฉัยล่วงหน้า อาการที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและระบบหายใจขณะนอนหลับ ใจสั่นผิดปกติโดยเฉพาะขณะนอนหลับเป็นอาการที่บ่งชี้ถึงความผิดปกติของระบบไฟฟ้าหัวใจอย่างชัดเจน หากรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วเต้นแรงหรือเต้นไม่เป็นจังหวะในขณะที่กำลังจะหลับหรือกำลังนอนหลับถือเป็นสัญญาณร้ายที่ต้องพบแพทย์ทันที ตื่นกลางดึกเพราะหายใจไม่ออกอาจเป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับภาวะหัวใจล้มเหลวหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่ส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจโดยตรง เจ็บหน้าอกขณะนอนหลับอาการเจ็บหน้าอกที่เกิดขึ้นในช่วงพักผ่อน อาจเป็นสัญญาณของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือหลอดเลือดหัวใจตีบที่เริ่มแสดงอาการ อาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติอย่างมากความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างรุนแรง หรือเหนื่อยเกินกว่าเหตุผลของการทำงานหนัก อาจเป็นอาการนำของภาวะหัวใจล้มเหลวหรือกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ไม่เต็มที่ ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากวิถีชีวิตสมัยใหม่ ในกลุ่มคนวัยทำงานที่อายุยังน้อยความเครียดสะสมการพักผ่อนไม่เพียงพอและการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม ล้วนเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นการเร่งให้โรคที่ซ่อนเร้นอยู่แล้วแสดงอาการออกมาอย่างรุนแรงและฉับพลัน 5. การป้องกันและการคัดกรองการตรวจสุขภาพที่ต้องไปให้ถึงจุดเสี่ยง กรณีการเสียชีวิตของคนหนุ่มสาวที่ดูแข็งแรงได้ชี้ให้เห็นถึงช่องว่างขนาดใหญ่ในการตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจส่วนใหญ่เน้นแต่ค่าพื้นฐานเช่นระดับน้ำตาลไขมันความดันโลหิต แต่กลับไม่สามารถคัดกรองโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองที่เกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างหรือระบบไฟฟ้าได้อย่างแท้จริง ความจำเป็นของการตรวจเฉพาะทางการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG ECG เป็นการตรวจสำคัญที่สุดในการคัดกรองความผิดปกติของระบบไฟฟ้าหัวใจ และยังสามารถบ่งชี้ความผิดปกติของโครงสร้างบางอย่างได้ การตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง Echocardiogram เป็นการตรวจที่ช่วยให้เห็นโครงสร้างและการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจอย่างชัดเจน รวมถึงสามารถตรวจพบภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกติ HCM ซึ่งตรวจไม่พบจากการเอ็กซเรย์ธรรมดา การตรวจคัดกรองทางพันธุกรรมสำหรับผู้ที่มีประวัติครอบครัวเสียชีวิตเฉียบพลันโดยไม่ทราบสาเหตุ การตรวจพันธุกรรมเพื่อหาความผิดปกติของช่องไอออน Ion Channelopathy หรือโรคบรูกาดาซินโดรม ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง การเรียนรู้ที่จะฟังเสียงร่างกาย listening to the body เหนือสิ่งอื่นใด ผู้คนยุคใหม่ต้องเปลี่ยนทัศนคติจากการเชื่อมั่นในความแข็งแรงของตนเอง ไปสู่การตระหนักรู้ว่าร่างกายสามารถส่งสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงได้จริง การไม่ละเลยอาการเหนื่อยง่าย ใจสั่น หรือเจ็บหน้าอก แล้วโทษว่าเป็นเพียงความเครียดจากงาน คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการป้องกันการเสียชีวิตเฉียบพลัน บทสรุปแห่งการตระหนักรู้และการเรียกร้องให้ป้องกัน กรณีการเสียชีวิตของนักข่าวหนุ่มครั้งนี้ คือสัญญาณเตือนดังที่สุดต่อคนวัยทำงานในยุคปัจจุบัน ภัยเงียบสามารถเกิดขึ้นได้จริงในขณะที่เรานอนหลับ ความตายที่มาอย่างฉับพลันและไร้สัญญาณภายนอก เรียกร้องให้สังคม และระบบสาธารณสุข ยกระดับความสำคัญของการตรวจคัดกรองโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองที่ซ่อนเร้น โดยเฉพาะในกลุ่มคนอายุน้อย การลงทุนในการตรวจเฉพาะทาง การให้ความรู้เรื่องสัญญาณเตือน และการเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อลดปัจจัยเสี่ยง เช่นความเครียด การนอนหลับ คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด ชีวิตของเราสั้นเกินกว่าจะปล่อยให้ความแข็งแรงภายนอก มาบดบังภัยคุกคามภายใน การเรียนรู้จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ต้องนำไปสู่การลงมือปกป้องชีวิตของคนหนุ่มสาวในอนาคต จงฟังเสียงร่างกายของท่าน และอย่าละเลยแม้เพียงสัญญาณเตือนเล็กน้อย เพราะนั่นอาจหมายถึงการรอดชีวิตของตัวท่านเอง ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างกระทันหันของน้องนัท ณัฐวุฒิ ปงลังกา นักข่าวช่อง 8 ด้วยครับ